ตอนนี้เปิดโครงการ ตอนนี้เปิดโครงการ
สองตัว
ในกับ
ใหญ่เราถึงข้างหลังมันเขาก็
เทศบาล
จะต้องให้กับ
ตอนนี้เปิดโครงการ
ตอนนี้ตัว
ทำงานอยู่ครับ
อ๋อสองตัว
แต่เดี๋ยวตอนที่เขา อันนั้นต้องท่อได้ครับไปใส่แล้วใช้งานได้เลยสองอันนี้ก็ถอดแล้วไปทำใหม่ ครับ
คือปกติแล้วมันแต่ล้นข้างบน
ล้นถนนข้างนอกครับ ถนนข้างนอกครับ แต่ส่วนใหญ่
ท่านรัฐที่สูงที่สุด
นะสูงเหรอสูงทำไม
เวลาท่วมมาก
ข้างบ้านผมอะน้ำท่วมอยู่ตอนเนี้ย
ถ้าใครไม่อยู่ใครมือว่างกดไลค์ได้นะคะ
มองกล้องนะครับ1 2 3
คือ
10 10 10
10 โครงการนะแต่ผมเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วว่าจุดเนี้ยเป็นจุดสำคัญและก็จุดที่ต่ำที่สุด นะครับที่ถ้าฝนลงมาในเมืองเอกเนี่ยทั้ง10 โครงการเนี่ยมันต้องมารวมกันจุดเนี้ยก่อนที่จะสูบออกคลองรังสิต นะครับแต่เครื่องที่มันมีอยู่เนี่ย นะแต่ติดปัญหาว่า พื้นที่เนี่ยเขามอบให้จริง นะฮะแต่ผมอยากให้มอบ ไอ้เครื่องสูบน้ำทั้งหมดตรงนี้อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมอบให้เทศบาลนะให้นิติมอบให้ถูกต้องเสียอย่างวันนี้ ก็ต้องยอมแล้วเรามาเห็นแล้วปีนี้ฤดูฝนเนี่ยมาเร็วกว่าที่คิด
ใช่
พายุมาเร็วกว่าที่คิด นะครับถ้าปล่อยแบบนี้ เครื่องตรงนี้ใช้ไม่ได้เนี่ย ทางเมืองเอกเนี่ยลำบากแน่ นะครับเพราะพี่น้องประชาชนน้ำขังมากรถไปมาไม่ได้แล้วถ้าขังนี้จะทำยังไง นะผมต้องขอบคุณนะทางเทศบาลหลักหก นะครับทางสจ.
นะที่ช่วยกันประสานงานทางคณะกรรมการ นะช่วยกันร่วมกันแล้วหาแก้ปัญหาด้วยกันนะครับแล้วทางเทศบาลก็ได้นำเครื่อง มาสูบน้ำเพื่อบรรเทาไปก่อนนะครับแต่ปัญหาหลักคือไอ้3เครื่องเนี่ยมันต้องใช้ได้ นะครับแล้วใช้ได้อย่างมีคุณภาพในช่วงนี้
แล้วเราก็มาช่วย
นะ ฮะแล้วตอนนี้ถ้าเกิดมอบให้เนี่ยต่อไปเราก็ได้หางบประมาณเอามาช่วยมันไม่แค่ช่วยซ่อมเครื่อง
ค่ะซ่อมเครื่องเร่งด่วน
แต่มันคือไอ้ค่าไฟฟ้าอีก
อืม
ที่ต้องใช้ต่อไป
อืม
นะครับเพราะค่าไฟฟ้ามันก็เยอะเป็นแสนแสนบาท นะครับอันนี้คือปัญหาที่ช่วยแก้ไขต่อไปแต่อบจ.วันนี้ผมเองหารือกับทางหลักหกทางสจ.ทางประธานทั้ง10โครงการนะครับเราก็เห็นว่าต้องเร่งด่วนจริงๆวันนี้ก็เลยรีบคุยกับทางคณะกรรมการทั้งหมดต้องซ่อมโดยใช้เงิน 600,000 บาทตามที่ได้พูดไปแล้ว แล้ววันนี้ก็เลยนำเงิน 600,000 บาทเนี่ยโดยการร่วมมืออันนี้เป็นส่วนตัว นะครับไม่ได้ยังเบิกไม่ได้เลยไม่ได้แต่ต้องมาให้เพื่อแก้ปัญหาให้ทันเพราะในนี้กี่ร้อยหลังคาเรือนกี่พันหลังคาเรือน นะครับเขาจะเดือดร้อนนะครับแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวคงจะต้องแก้ปัญหาให้ยั่งยืน
ค่ะทีนี้เมืองเอกจะรอดไหมคะ
ครับ
ประโยคหก
รอดฮะผมมั่นใจถ้าเราทำแล้วช่วยกันแบบนี้แล้วช่วยกันป้องกันไม่ใช่พอเหตุมันเกิดแล้วท่วมแล้วมาแก้ปัญหาไม่ใช่ นะครับถ้ามัวแต่คอยไม่ป้องกันเนี่ยเจ๊งแน่นอน
อืมค่ะ
นะแล้ววันนี้ก็ขอให้ช่วยกันแล้ววันนี้เดี๋ยวผมมอบให้ตามสัญญานะที่รับปากกับพี่น้องทั้ง10ชุมชนนะ10โครงการอย่างเงี้ยเอามาวันนี้เราทำตามสัญญาแต่เดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้ยั่งยืน
ค่ะ
ชาวเมืองเอกขอขอบพระคุณ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างเป็นอย่างมากนะคะที่มาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พวกเรา เมืองเอกเนี่ยเขาถูกออกแบบมาเนี่ย ให้ เหมือนกับว่าเป็นแอ่งกระทะพื้นที่มันเป็นแอ่งกระทะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะขังต้องสูบออก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเครื่องเสียอะไรเสียเนี่ยมันก็เป็นความเดือดร้อนของพวกเรา แล้วก็ท่านก็กรุณามาบำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างที่ว่าเนี่ยค่ะช่วยพวกเราได้มากจริงๆเราก็นอนตาหลับนะคะตอนนี้
จากของอบจ.ในครั้งนี้นะฮะก็จะทำให้โรงสูบน้ำเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะฮะ หลังจากนี้เมื่อการซ่อมแล้วเสร็จเนี่ยชาวชุมชนก็จะยก โรงสูบเนี่ยให้อยู่ในความดูแลของเทศบาลหลักหก ฮะเราก็จะนำเรื่องเข้าสภา ทำเรื่องรับ โรงสูบนี้กลับเข้าไปดูแลเราจัดงบประมาณเข้ามาดูแลได้หลังจากปีงบประมาณนี้เป็นต้นไปครับ